รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคลื่นแทรกคลื่นแซบแฟมิลี่ตอนพิเศษ เงาะน้อยคอยรัก เรื่องราวเกิดขึ้นที่เมืองแห่งหนึ่ง ซึ่งชาวเมืองกำลังตื่นเต้นดีใจ เตรียมจัดฉลองให้กับรัชทายาทที่กำลังจะถือกำเนิดขึ้น จากพระมเหสีอันเป็นที่รักของพระราชา แต่แล้วเรื่องที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อพระมเหสีให้กำเนิดรัชทายาทตัวน้อย ที่หน้าตาอัปลักษณ์ทำให้ทุกคนในเมืองต่างแสดงความรังเกียจเดียดฉัน จนกระทั่งเงาะเติบโตมาถึงอายุ สิบห้า พรรษา ก็ยังไร้สาวใดมาเป็นคู่ครอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่เสียแรงไม่เสียแรง
ถวายบังสกุลพระยาค่ะ
บังคม
เสด็จพ่อเสด็จแม่
อะไรลูกร้องไห้ทำไม
ข้าอายุสิบห้าแล้วนะ
ก็สิบห้าแล้วไงเป็นหนุ่มแล้ว
ไม่มีแฟนกับเขาเลยอ่ะ
หรอไม่มีใครไลน์หาเลยหรอ
ไม่มีขนาดไฮไฟตอนนู้นน่ะ โพสต์รูปหน้าข้าเอาวางแปะเอาไว้หน้าวอ
อืม
ยังไม่มีใครมา add เป็น friend เลยอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวนี้ก็ไปถึง เฟซบุ๊กแล้วนะลูก
นี่ลูกยังเล่นไฮไฟอยู่เลยลูก
ก็ดูรูปข้าสิ ทั้งรูปชั่ว ตัวดำ หัวฟูเป็นเงาะแบบเนี้ยใครจะมาสนใจ ใคร
โอ้ยลูกอย่าเครียดไปลูกไม่เป็นไร ถึงเราจะลูกชั่วตัวดำแต่ลูกก็คือลูกรักของแม่และพ่อพ่อกับแม่จะทำทุกวิถีทาง ให้ลูกมีเมียให้ได้
ท่านพ่อสอนข้าหน่อยสิทำยังไงอ่ะข้าถึงจะได้มีสาวเหมือนท่านพ่อได้
ของแบบนี้นะลูก มันต้องไม่เสียชื่อพ่อ
พ่อจะพาข้าไปฝึกปรือในการทำตัวเองให้มีเสน่ห์ใช่ไหม
ใช่ ข้าจะลงทุนลงแรง ฝึกเจ้าด้วยตัวเอง มาลูก
ไปกันเลยดีกว่าท่านพ่อ
มา ที่รักของข้าเราไปสอนลูกกันดีกว่า
ไปลูก
ตามมาลูก
วิธี มีเมียกันดีกว่า
ลูกเดินดีๆก็ได้ลูก
โรงเรียน
ชมพู
นาสาร
แสงทอง
โอ้แต่มันดูลูกมันใหญ่และน่ากินมากเลยนะเนี่ย
ลองแบะดูเนื้อมันไหม
ลองดูป่ะ
เออมาเดี๋ยวบีเอง อีกนานไหมเฮ้ยพอได้แล้วนี่หัวฉัน
โอ้ย
นี่ ทำไมท่านยิ่งโต หัวมันยิ่งใหญ่แดงขนาดนี้ครับ
มันมันมีการศึกษา
ท่านเนี่ยอายุโตขนาดนี้แล้วเนี่ย ทำไมถึงไม่มีคู่ครองสักทีหนึ่ง
มันก็เป็นเรื่องแต่เด็กแล้ว พวกเจ้าไม่สังเกตเลยหรือไงล่ะ
ก็เนี่ยรูปชั่วตัวดำปากแดงแต่ตัวดำคิ้วเข้มแถมสันหลังยาวและที่สำคัญเนี่ย ก็ดำกระด่างด้วยอ่ะ
นี่ยังดีนะเพคะที่ท่านเนี่ยโชคดีที่เกิดมาอยู่ในตระกูลใหญ่โตขนาดนี้มีวังเป็นของตัวเองปกครองเมืองมากมายท่านพ่อท่านแม่ท่านดูแลอย่างดีแต่เหตุไฉนท่านถึงออกมาเป็นแบบนี้
เออข้าก็ไม่รู้เหมือนกันพวกเจ้าดูสิ สาวๆกลุ่มนั้นน่ารักน่าชังกันทุกคนแต่ทำไมไม่เรียกเราไปเล่นด้วยเลย
เดี๋ยวเราจะสาธิตการจีบ การจีบหญิงในสไตล์คลาสสิก
มันเป็นยังไง
ช่วยเราด้วยนะเพราะเราเนี่ยไม่เคยจีบผู้หญิงมาก่อนไม่มีใครสนใจ
เสนาเล็กไป
ผู้หญิงชอบดนตรี
อ๋อ
เราเล่นกีตาร์เป็น <coughs> ว้าวว้าวเสียงรถไฟแล่นไปให้ไกลแล่นผ่าน
เราไม่ได้
เราไม่เอาแล้วเรานี่เราไม่เล่นด้วยแล้ว
เสนาเล็กไม่ได้เรื่อง
ไม่ได้เรื่องเลยอ่ะ
เขาเหมือนเดิมเลยอ่ะ เขาสมอง
นี่นี่ดูดูเสนาใหญ่ด้วย
เจ้ามาก็ดีแล้ว
เวลาการจีบวิ ขยับนิดนึงได้ไหมแม่นางนั่นแหละ ใจเราตรงกันแล้วอ้าวเดี๋ยว
กุศลธรรมา ถึงเขาจะหน้าแก่แต่เขาก็ยังไม่ตายนะ
ชอบใช่ไหมจ๊ะ มางั้นเดี๋ยวเราไปดูอะไรกันดีกว่า
อุ้ยไปดูอะไร
ดุกดิกดุก
ไปไปไป
ไปไปไป
แล้วเธอจะต้องติดใจโอดโอยร้องหาดุกดิกดุกดิก
ไปกันไปกันเลย
รู้เลยเหรอ เดี๋ยวข้ามานะ
เฮ้ยไปแล้วเหรอ
สีไทย
การจีบหญิง มันง่ายขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เสนาใหญ่เสนาเล็กนี่ช่างมีฝีมือเหลือเกิน เอาล่ะ ต่อไปเนี่ย มันเป็นหน้าที่ของเราแล้วที่เราจะต้องจีบหญิง เราต้องเริ่มต้นแบบเสนาใหญ่ เออ อะอะบะบะบะอะเออเออ
อุ้ยอะไรเนี่ย
อืมอ่า
อารมณ์เสีย สีพายรอฉันด้วยไอ้นี่มันน่ากลัวมากเลย
เดี๋ยวก่อนสิ เดี๋ยวก่อน อีกแล้วเหรอเนี่ย แม้แต่หญิงสาวข้างวังของเรา ก็ยังทิ้งเราไป เอ้ยทำไม เออไม่มีใครสนใจเราเลย
เดี๋ยวเงาะ
เงาะเงาะเงาะ
เงาะเงาะเอางี้เอางี้เงาะใจเย็นหยุดร้องไห้ก่อนนะชนใดไม่มีดนตรีการ
ใน
ในสันดานเป็นคนชอบ
กลนัก
รู้ได้ไง
ดังนั้นเดี๋ยวเงาะลองร้องเพลงให้พวกเหล่าเสนาทั้งสองฟังสักนิดหนึ่งได้ไหม
ได้เลย
เอาเพลงที่เงาะชอบ
เป็นเพลงที่เราร้องประจำแล้วทุกคนต้องปรบมือและทุกคนรู้จักเพลงนี้
ร้องเลย
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งลาสลาชาย
เงาะเงาะไปน้ำมาแล้ว
ไม่ได้มันต้องให้เราใจร้องอย่างเดียวไม่พอเดี๋ยวนี้มันต้องมีการใช้อุปกรณ์ผู้หญิงเนี่ยจะหลงรักกับผู้ชายที่แบบว่าเล่นดนตรีเป็นกระเบ็ดสามชั้นแค่สามชั้นหญิงจะโหย ได้โจบได้ ได้โจบได้
นี่เปิดเตส
ฮะคือคืออะไรอ่ะ
นักบอลเปิดเตส
มาที่เมืองอโยธยาเรา
โอ้
ได้มอบสิ่งนี้มาให้ข้าเปอร์เตสเก่งมากในเรื่องการมง
โอ้
การ
การมง
เปอร์เตสกว่าจะชนะและได้รู้จักกันทั่วทวีปยุโรปเพราะการมง
นี่อย่าบอกนะว่าถ้าเราเล่นแบบนี้แล้วสาวจะติดเราอ่ะ
แน่นอนอ่ะท่านลองตีเท่านั้นยังไม่พอ ท่านต้องตีนี่ด้วยประกบแล้วก็ถือตีสองอย่างอันนี้ข้าได้มาจากไหนรู้ไหม
จากไหน
เมืองนั้นเป็นเมืองแม่ไม้ทั้งเมืองเวลาเกิดเทศกาลจะตีชิงรวมกัน
โอ้ย
ตาเงาะแล้ว
ตาตาเราตี
เงาะต้องโชว์ทุกอย่าง
พร้อมกัน
เดี๋ยวจะเริ่มมีนางสาวเข้ามาหาแล้วนะ
จริงเหรอ
ทำยังไงก็ได้ให้เขาหลงรัก
เจ้าต้องตีให้พร้อมกันทุกอย่าง
สามอย่างนี้เลยนะ
และเท่านั้นยังไม่พอ
เป็นหนึ่งบทเพลงก็ได้
นี่ข้าได้มาตอนเด็กๆแม่ข้าให้มากับเสนาเล็ก ดูการแสดงขึ้นยืน โอ้ย
มงนงมงมงดึงมงดึงมงดึงมงมงดึงมงมงดึงมงดึงมงดึงมงมงดึงมงดึงมงดึงมงบดึงมงดึงมงดึงมงบดึงมง
เฮ้ยเมื่อไหร่จะขึ้นเนี่ย ท่านต้องเล่นและหนีบไว้ครบให้ทุกอย่าง ท่านตีฉิงตีฉาบไว้และอันนี้เรียกว่าเป็นสุดยอด
มันคืออะไรอ่ะ
ไม่ต้องทำหีบเพลงหีบเพลงจะดังเอง
โอ้
ท่านเล่นไปท่านต้องนั่งลงข้างล่างถึงจะสะดวก
อ๋ออย่างนี้นะ
ท่านหยิบอุปกรณ์นั่งลงไปข้างล่าง
เออ
แล้วท่านก็จัดการหมดทุกอย่างท่านคล้องซ้ายคล้องขวาอ่ะนี่คาบไว้ แล้วเวลาก็ร้องโอ้ยโอ้ย
โอ้โอ้โอ้
ท่านร้องแล้วกระป๋องนี้จะดังขึ้นเอง
โอ้ยคือเหรอ
เราจะไปมาแล้วนะไปแล้วนะ
ไปก่อนนะ
เอาเลยเอาเลยเฮ้ยเอาโอ้ยโอ้ย
ไปสิผ้าเราไม่สวยแล้ว
เก่ามากเลยอ่ะ
เฮ้ย ดูนี่สิ ดูเครื่องดนตรีนี้สิ ฉันเคยอ่านในตำรานะที่ที่กรุงปรากแน่ๆฉันเคยไปด้วยนะ
ตาย
ปาเกตอ่ะ
ไอ้ ปาเกตใช่ไหม
โอ๊ยเคยไป
นี่นี่นี่ฟังฟังฟัง อ้ายเล่นดีที่สุดนะ
ตายแล้วเห็นอย่างเงี้ยเขามีความสามารถนะ เราอาจจะมองเขาผิดไปก็ได้
โอ้ดูดูดูท่าตีดูท่าตีดิเธอตายแล้วเห็นแล้วอยากเอากลับไปตีที่บ้าน
ไม่อยากไปซื้อเสื้อผ้าแล้วแหละ
แล้วเธอจะทำอะไร
ฉันว่า ฉันเอาเงินเนี้ย ทำบุญบริจาคดีกว่าถึงเขาจะหน้าตาแบบเนี้ยแต่เขาก็มีความสามารถนะมันได้ทำบุญด้วยใจไง
เฮ้ยอะไรวะ เรามาจีบสาวนะเว้ยแล้วเรามาขอทาน
โอ้ลูกแม่
ท่านแม่ ท่านแม่ดูสารรูปข้าสิ
โอ้
รูปชั่วตัวดำไม่มีผู้หญิงที่ไหนในปัตตภีนี้มาสนใจข้าเลย
โหยทำไมลูกรักของแม่ถึงได้กล่าววาจาเยี่ยงนี้ลูกของแม่น่ะเป็นผู้มีบุญญาบารมีและวาสนาแม่เชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าลูกของแม่จะต้องมีหญิงมาข้างกายแน่นอนท่านราชครู ท่านพอจะมีวิธีไหนหรือเปล่าที่จะให้ลูกของข้าเนี่ยมีเมียเป็นฝั่งเป็นฝากับเขา ลองสิลองทำนายดูสิ
ก็มีอยู่วิธีหนึ่งนะพะยะค่ะ
เฮ้ยวิธีไหน
เสนอมาเสนอมา
น่าจะใช้วิธีเดียวกับพระราชาที่เลือกคู่ครานั้น
ท่านยังไม่เข็ดอีกเหรอ วิธีนั้นเกิดเคราะห์ซ้ำกรรมซัดขึ้นมา ก็จะได้มาแบบ
เสด็จพ่อลูกขอถอนตัวเลยแล้วกัน
อืมคิดดี
อย่าเพิ่งสิลูกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเพคะเสด็จพี่ท่านราชครูท่านพอจะมีวิธีไหนพอจะแก้ไขได้อีกไหมอ่ะ
สักครู่พะยะค่ะ อ๋อ ได้อีกหนึ่งวิธีแล้วพะยะค่ะ
ว่ามา
เฮ้ย
ข้าจะให้ทหาร ได้นำสารไปส่งให้กับองค์หญิงเมืองต่างๆให้องค์หญิงเมืองต่างๆได้รับรู้แล้วนัดหมายทุกคนมาที่ท้องพระโรงแห่งนี้ เพื่อให้ องค์ชายเงาะได้เลือกด้วยพระองค์เองพะยะค่ะ
เยี่ยมเยี่ยมมากท่านราชครู
มากเลยท่านราชครูเงินรีบสั่งการลงไปด่วนเลยให้ทหารออกไปเป่าประกาศให้ทั่วแคว้นลูกของข้าจะมีเมียกับเขาสักที
เอาละครับพระราชาและพระมเหสีหาวิธีเลือกคู่ครองให้กับลูกชายได้แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปติดตามกันต่อได้วันพรุ่งนี้ครับก่อนจากกันวันนี้ขอขอบคุณ
New Vios T R D Sportivo
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ